สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ช่องสูตรหวยลาวนะคะ ที่1นะคะ ก็เมื่อคืนก็รู้ผลกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับหวยลาวนะคะ เมื่อคืนนี้เราลุ้นกัน3รางวัลเลยนะคะ ลุ้น หวยรัฐบาล หวยฮานอยและหวยลาวนะคะเมื่อคืน3นะคะ3รางวัลเลยนะคะ ก็ ผลรางวัลที่ออกนะคะของเลขลาวนะคะ ออกกันที่ ข้างบน687นะคะ ข้างล่าง16นะคะ ในสูตรของเราที่1นี้ ไม่ติดนะคะเพื่อนๆจากที่ถูกมา2งวดนะคะก็มาผิดที่งวดนี้นะคะ ของเราไม่มีที่87นะคะสาย7ของเราจะมีที่37 47 57นะคะก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ ไม่มีที่87นะคะ ก็ จากถูกมา2งวดก็มาผิดนะคะงวดนี้ เดี๋ยวเราจะมาเดินกันต่อนะคะ กับงวดใหม่นะคะที่เราจะคำนวณกันนี้นะคะ เราจะใช้เลขล่างในการคำนวณนะคะก็คือ1กับ6นะคะ1บวก6เท่ากับ7นะคะ ลดแต้มหน้าก็คือ6นะคะเพิ่มแต้มหลังก็คือ8นะคะ เราก็จะได้เป็น6 7 8นะคะ มาดูอีกชุดหนึ่งกันนะคะ6บวก7 6บวก1เท่ากับ7นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น8เป็น9และเป็น10นะคะ เราจะใช้ตัวทดนะคะก็คือ หลังก็คือ0นะคะ เราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่6กันเลยนะคะ6 7เอาแบบนี้นะคะเรียงแบบนี้นะ6 7 6 7 6 8 6 9และ60นะคะ คู่ชุดที่7นะคะ7 7 7 8 7 9และ70นะคะ คู่ชุดที่8นะคะ8 7 8 8 8 9และ80นะคะ เราก็จะได้เป็นคู่ชุดนี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการตัดเลขนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าเป็นวันพฤหัส ที่ จันทร์ที่1ใช่ไหมคะ อังคาร2จันทร์1อังคาร2พุธ3พฤหัส4นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลขกันนะคะ เราจะตัดกันที่สาย6นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราจะตัดกันที่สาย6นะคะ ที่ติด เราจะตัดกันที่สายนี้นะคะ ที่สายติด6กับติด7และติด8นะคะ เราจะตัดกันที่สาย6 7นะคะ6 7มันมองไม่เห็นเลยนะคะเดี๋ยว6 8เห็นนะคะ7 8อันตัวเดียวกันนะคะ78กับ78 8 7แล้วก็77นะคะ แล้วก็88นะคะ1 2 3 4 5 5ชุดนะคะ สายนี้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นสูตรหวยลาวที่1ของเรานะคะ เลขมันอาจจะไม่ค่อยสวยแบบไม่ถูกใจเพื่อนๆนะคะแต่ว่า แอดตัดให้แค่นี้นะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ดูเยอะมากนะคะมันดูเยอะมาก เพื่อนๆก็ไม่อยากจะเล่นนะคะ ถ้าเห็นเลขมันเยอะมากเพื่อนๆก็จะโอ้ เยอะนะคะ เอาที่แบบ เน้นๆกันตามสูตรเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดที่เหลือนี้ ไม่ได้เน้นให้เพื่อนๆชอบก็เล่นได้เลยค่ะในตารางนะคะ แอดเน้นให้แค่5ตัวพอนะคะเพื่อนๆอยากเน้นให้น้อยกว่านี้นะคะแต่ว่า มัน เลขมันเข้านะคะก็เลยต้องเล่นเน้นแค่ที่5ชุดกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเราก็เน้นกันที่1 2 3 4 5 6 7 7ชุดมันก็ดูเยอะแล้วนะคะ เราเน้นกันน้อยๆลงนะคะ งวดก่อนนั้นเราเน้นกันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุด เข้าที่67ก็มาชุดนี้เราเอาที่5ชุดกันนะคะ ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตร ขอให้เพื่อนโชคดีกับหวยลาวที่1นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ